เออเบอร์พี่อ้วนส่งให้อยู่
เดี๋ยวผมให้
ได้เดี๋ยวผมไปช่วยครับ มันขาดคนอยู่ไม่ใช่เหรอ ไปไง ก็ได้ก็ได้
เทรดได้แล้ว เทรดได้27 โล
ใช่เหรอ100 กล่องไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปทำเพิ่ม
ได้พี่ได้ครับ เดี๋ยวเอาเหล็กที่ผมก็ได้พี่เหล็กที่ผมไปอีก1,000
มีเดี๋ยวต้องไปทำเออ โอเค
ครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่เดี๋ยวกูเอาของ เพราะมึงเอาอะไรอีกหรือเปล่า
ยังพี่ยัง ยาเหลือ400
พอป่ะหมดแล้วค่อยมาเบิกกัน
ได้
เงินดำมึงใช้อยู่ปะไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมมึงอะตัวมึงอะ
เดี๋ยวผมต้องไปจ่ายเงินแก๊งพี่15,000
วันไหนนะวันอาทิตย์ใช่ไหมหรือที่เราไม่ได้จ่าย
ของยังไม่จ่ายครับยังไม่ได้จ่าย
เคลียร์ตัวเองแล้วกันให้เรียบร้อย
ได้พี่ได้ครับ
เออ เพดีอยู่ในรถครับอยู่ในรถอยู่ในรถ <coughs> ผมเตรียมมาแล้วผมเตรียมไว้ในรถ ฟูเรียผมเรียบร้อยละ ผมเตรียมไว้แล้วผมเตรียมไว้แล้วอยู่ในรถครับเดี๋ยวเบิกรถแล้วก็ เอามาใส่ใช้ได้เลยครับ
เบอร์พี่อ้วน
ไปคุยเลยเดี๋ยวไปที่แลนด์เดี๋ยวไปที่แลนด์เลย เดี๋ยวไปคุยกับพี่อ้วนเลย ขยันโพสต์เหลือเกินนะเนี่ย <laughs> ไอ้ลูกพี่ ไอ้เหี้ย เราจะใช้กี่คันน่ะไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือใครอ่ะ
ก็มีคันมึง
ถ้าสีดำก็มีผมกับไอเหนือแหละ
เหนือแล้วบอสอีกคันเอ้ยเดี๋ยวให้บอสเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวบอกบอสถ้างั้น
เหลือบแดงกับเหลือบ น้ำเงิน
ก็จะเป็นสีนี่นะเหลือบม่วงของมึงนะมึงจะใช้สีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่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 
แล้วก็เหลือบแดงอีกคันนึง
ใช่พี่
ขอแค่2คันถ้าเกิดเขามึงต้องนะถ้าเกิดมี story มึงต้องเปลี่ยนสีนะ ถ้าเกิดเขามี
ได้พี่
story อ่ะโอเคไหม เราจะขอแค่2คันก็คือคันมึงกับใครเหนือ
ได้พี่
โอเคไหม
ได้พี่
มึงพากูไปไหนเนี่ย ฮะ
บกข้ามบกป่า
นั่น
เมื่อกี้ผมจะวัดใจคันเล็กเมื่อกี้ไงแต่เขาไม่หลบให้ผมผมต้องเบี่ยงซ้ายออกมา วัดใจเลย
เพื่อ
แต่เขาหลบให้ผมไหม เขาไม่หลบเขาใจสู้เว้ยเมื่อกี้เดี๋ยวต้องหลบให้เขา
พี่ทัศน์สีดำเดี๋ยวให้พี่ทัศน์เปลี่ยนเดี๋ยวให้พี่ทัศน์เปลี่ยนพี่ทัศน์จะเปลี่ยนเป็นสีขาวเอ้ยระวังระวังระวัง ระวัง
ได้อยู่พอดีพี่
เนี่ยพี่อ้วน
ใช่ครับ
พี่อ้วนครับ
เนี่ยปั๊บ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 
ตรงหลุมตรงกลาง
เข้าได้ครับคุยธุระกันอยู่
โอเคครับพี่นูเนีย
คุยธุระกันอยู่หรือเปล่าฮะผมขอคุยด้วยหน่อยฮะตรงนี้
ครับผม อ่ะได้ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ครับ
อ้วนปะ เอาตรงไหนตรงนี้เลยไหมหรือว่าตรงไหนดี
ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ได้ฮะ
โอเคครับ
ผมมาตรงนี้ผมจะขออนุญาตนะฮะพอดีว่า
ครับ ขออนุญาต
เรื่องสีรถนะครับผมจะขอใช้สีดำ2คันได้ไหมครับแต่ถ้าเกิดพวกพี่มี
ครับ
story ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้โดยทันที เนื่องด้วยสีดำมันเป็นสีที่ลอดสายตาตำรวจอะฮะตรงเนี้ย
อืมได้ครับเรื่องนี้จริงๆแล้วผมไม่มีปัญหาเลยแต่แค่ผมอย่างที่บอกครับเราไปคุยเพราะว่ามันมีปัญหาตอน story เนาะที่เรามีกันแล้วมันแยกกันยาก
ครับ ครับผม ครับ
ส่วนถ้าจะใช้ตามปกติไม่มีปัญหาครับแต่ว่า story เปลี่ยนให้ผมก็โอเค
ไม่ติดครับ
โอเคฮะตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคครับ
แต่จะเปลืองตังค์พี่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดทางทองสุขมี story หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกเราจะเปลี่ยนสีให้ทันทีเลย
ครับ
ตรงนี้โอเคครับ
ได้ครับผม ครับผมครับ
เนี่ย
ได้ครับ
ขอบคุณมาก
เรื่องที่มาคุย
ได้ครับ
เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับที่เหลือ
ขอบคุณ
ครับ
ก็ตามตกลงเนาะ
ครับผม
โอเคใช่ครับ
ได้พี่
โอเคครับได้เลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
นี่มันวัยรุ่นฮาคิเนี่ย
เอ้ยแล้วนะ
ใช่ใช่พี่เท่ๆหน่อย
เออดำทั้งแขนเลย
ผมดำมาวัยรุ่นฮาคิอ่ะ
บอสบอสขายยาอยู่ปะ
ขอบคุณนะครับ
มองเล่มองเล่
ครับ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 
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อันนี้เขามองจุดไหนนะครับ
อ๋อจุดสะพานครับ
มันใกล้กัน
สะพานสะพานสะพาน
อ๋อโอเคครับ
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยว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 มานี่ก่อนมานี่ก่อน
<laughs> ยังครับยัง
เวลามันจะมา
ยืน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 ตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อน
อะไรไอ้นี่มันจะมาหรือยังเนี่ย
สีผิวอันเดียวกันเลย
โอ้ยไปไหมใช่แน่
เห็นไหมเราใช่น่ารักไหมน่ารักเออเดี๋ยวคุยแบบน่ารักเห็นไหมใครว่า โถเห็นไหมเรารู้เรื่องเราคุยกันแบบว่า ฉันพี่น้อง
แล้วเสียงแหบๆหน่อยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่จำชื่อไม่ได้เขามาตามหา
บอกภาคตั้งแต่
เรื่องสีรถหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเขามี story ปุ๊บเราจะเปลี่ยนให้ทันทีเลยโอเค เป็นไงทุกคนโอเคไหม เนาะ
เขาบอกขอ
สบายสบายเนาะน่ารัก
ไปอ่ะ
เขาชื่ออาโก
อาโก อาโกอะไรวะ
อาโก
อาโกไม่เอกอ่ะ
อาโกไม่เอก
นี่ไง
นี่ใช่เพื่อนเปล่าอาโก
ฟังเสียง
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
มันจะไม่ได้เหมือนกันนะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลโกเหรอ ฮัลโหล
โอ้ผมไปดูร้านก่อนนะโก
โกโกเร็วโกมีธุระเหมือนกันโก
แหลมแหลมขึ้นมาแหลมขึ้นมาก่อน
ไม่ให้ไป
โกขึ้นมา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 
มาเอ็มพีมาก่อน
โกโกโก
แป๊บนึงโก
เดี๋ยวผมไปดูร้านก่อน
โกโกเบอร์
เห็นติดเทรนไหม
59144 โก 59144เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แล้วล็อกรถทำส้นตีนเลยหนูไม่เข้าใจ
เราคอมมา
ตรงนั้นอยู่แล้วครับตรงนั้นน่าจะเป็นทางของเราหรือไม่ก็ ใครได้ครับหมายความว่าใครไปถึงจุดก่อนก็จะได้เล่นก่อนอะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวส่งที่เดิมนะพี่
ก็จะประมาณนั้นเฮ้ยหลุดปะเนี่ย
โอเคโอเคไม่ปกติปกติ
ประมาณนั้นดีกว่าง่ายๆดิ
พี่
มีอะไรโทรมา
ผมไปปล่อยยาแป๊บครับพี่